วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ จับแมลงวันทองนะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็คือนี่ครับ ใบกะเพรานะครับ เรานำใบกะเพรามาใส่ครกเนี่ยครับ โขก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 ตำให้ละเอียดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ก้อน เป็นก้อนหัวเชื้อนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราจะนำเอากระดาษทิชชู่มาห่อหัวเชื้อนะครับ ห่อไว้ แล้วเราก็ตัดขวดให้ลักษณะนี้มีลวดคล้อง ลวดมัดไว้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เอาขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำมาตัด นี่นะครับ ลักษณะของขวดน้ำเป็นแบบนี้ ตัดฝามันออกแบบนี้ แล้วก็เอาผูกแบบนี้ ให้หย่อนลงไปแบบนี้ นะครับ แมงวันทองก็จะบินเข้ารูนี้นะครับ เข้าไปข้างในก็จะติดกับดักอยู่ข้างในบริเวณนี้ หลังจากนั้นที่เรา ได้แบบนี้เราก็เอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้ที่แมลงวันทองมันชอบอยู่นะครับ และเราก็มาที่ต้นชมพู่ แมงวันทองมันชอบอยู่ต้นนี้ครับ เอาแขวนไว้ครับ แขวนไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันเข้าเราจะมาติดตามผลกันอีกทีนะครับ นี่ครับคือ แมงวันทองที่เราจับได้ มันจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปปล่อยที่ไกลไกล ห่างไกลสัก10 กิโล5 กิโล ถ้าจะบินมาไม่ถึงนะครับ ครับก็ขอจบคลิป การจับแมลงวันทอง แค่นี้นะครับ ถ้าใครดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อ ส่งต่อให้เพื่อนเพื่อนนะครับ ถ้ากด ไลค์ กดติดตามให้ด้วยก็จะดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ มี กำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ